بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับเราขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มี ความสามารถในการที่จะ มาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็เป็นความตั้งใจเป็นความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ <coughs> เป็นการยืนหยัดนะครับในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายสักขนาดไหนนะครับ <coughs> ถ้าเราสามารถ ก้าวข้าม <coughs> อุปสรรคเหล่านั้นได้นะครับมา <coughs> สู่การปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานความดีงามให้กับเรานั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ <coughs> ให้ เราซึ่งเป็นบ่าวของพระองค์นั้นได้ มีการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำ อะไรอยู่ที่ไหนนะครับในช่วงเวลาในแต่ละวันในทุกๆวันนะไม่ว่าจะเป็นนับตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะครับเราต้องมีการดูอ่านดูอาก่อนนะครับอ่านดูอาก่อนเมื่อเราตื่นนอนนะครับ เข้าห้องน้ำเราก็จะต้องอ่านดูอานะครับออกจากห้องน้ำก็ต้องดูอานะครับออกจากบ้านก็ต้องดูอานะมาร่วมการละหมาดนะครับ จะรับประทานอาหารก็ต้องมีดูอามีการกล่าวพระนามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขึ้นพาหนะขับพารถพาหนะก็มีดูอาให้เราได้ขอความคุ้มครองจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ได้โปรดประทานความปลอดภัยให้นะครับ ถึงที่หมายก็ต้องขอบคุณต้องสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเห็นนะครับว่า <coughs> นอกเหนือจากการละหมาดฟัรดูห้าเวลาแล้วเนี่ยดูอาต่างๆเนี่ย <coughs> ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้หัวจิตหัวใจของเรานั้นนะผูกพันกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับมุมินนั่นเองอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ เป็นผลดีนะที่เรานั้นจะได้ ระลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดนะไม่ว่าเราจะทำงานใดก็แล้วแต่และอีกประการหนึ่งการที่เราจะ คิดถึงความสำเร็จหรือวางแผนในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วเรามีความมั่นอกมั่นใจในแผนการที่เราวางในวิธีการที่เราทำนะครับหวังว่าเราจะได้รับความสำเร็จเนี่ยเราก็จะต้องรำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยว่าเราจะต้อง ต้องไม่ลืมพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในซูเราะห์อัลกะฟีนะครับ <coughs> ในซูเราะห์ที่สิบแปดอายะห์ที่ยี่สิบสามนะครับพระองค์กล่าวนะครับว่าวะลาตะกูวะลาตะกูลานิลิชาอินอินนีฟาอิลุนซาลิกะกอดา นะครับ และพวกเจ้านั้นอย่ากล่าวเกี่ยวกับสิ่งใดว่าแท้จริงฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้ นะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่พระองค์ได้เตือนเอาไว้นะครับสั้นๆว่าอย่ากล่าวสิ่งใดนะว่าเราจะทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งวันพรุ่งนี้มันยังไม่มาไม่ถึงเราไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา เช่นเรา บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ย เราจะเดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะ เราก็จะต้องไปถึงเวลาประมาณสักกี่โมงนะ อันเนี้ยเราอย่าพูดลักษณะอย่างนี้คือถ้าพูดแบบนี้เราจะต้องต้องกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ด้วยนะครับนะก็เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงประสงค์ด้วย นะถ้าเราตั้งใจเรามุ่งมั่นเราเนียดเราคิดเอาไว้เราหวังเอาไว้นะคำนวณเอาไว้คิดเอาไว้นะนะ สิ่งนั้นพระองค์อัลลอฮ์จะต้องประสงค์ด้วย หรือเราคิดว่าเราลงทุนทำการงานอะไรสักอย่างหนึ่งทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งลงทุนไปเท่านี้อาจจะต้องได้กำไรเท่านี้นะอินชาอัลลอฮ์นะครับหากอัลลอฮ์นั้นทรงประสงค์ นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเพราะถ้าลืมไปนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ อาจจะไม่เป็นตามที่เราคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ <coughs> อัลลอฮ์บอกนะครับ ว่าอย่ากล่าวกับสิ่งใดว่าแท้จริงฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับท่านอิบนุกะซีรนะครับได้กล่าวว่าสาเหตุของการประทานอายะนี้ลงมานั้นครับคือเมื่อที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะ ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของชาวถ้ำในสุเราะห์อัลกาฟีนะครับ ถูกถามนะถูกซอฮาบะห์เนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องของชาวถ้ำ นะ ท่านก็ท่านก็ตอบกลับไปเลยนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะตอบพวกท่าน ท่านนบีตอบแค่นี้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะตอบพวกท่าน เพราะท่านนบียังไม่รู้ก็ต้องรอให้อัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงวะฮีลงมาให้นะ เรื่องนี้นั้นนะอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้ชะลอล่าช้าในการลงวะฮีมาให้ออกไปถึงสิบห้าวัน สิบห้าวัน นะครับแล้วก็ถึงประทานอายะนี้ลงมานะครับว่าอย่ากล่าวเกี่ยวกับสิ่งใดว่าแท้จริงฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้นะคือวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงเราอาจจะจบชีวิตไปก่อนก็ได้นะหรืออาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ตรงกับที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะเพราะเราก็ต้องเอ่อ เอ่อกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับหากพระอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงประสงค์นะตรงนี้นะครับ อัลลอฮ์บอกต่อไปในอายะต่อไปนะครับในอายะที่ยี่สิบสี่นะครับอิลลาอายะชาอัลลอฮุวัซกุรร็อบบะกะอิซานะซีตะวะกุลอาซาอัยยะฮดียนิร็อบบีลิอักรบมินฮาซารอชดา นะครับเว้นแต่อัลลอฮ์นั้นทรงประสงค์อิลลาอายะชาอัลลอฮุนะอินชาอัลลอฮ์นะเว้นแต่อัลลอฮ์นั้นทรงประสงค์นะจงรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเมื่อเจ้าลืมนะ เวลาเราลืมสิ่งใดต่างๆนะก็ให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เพราะการหลงลืมเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราไม่อาจที่จะ ควบคุมตัวเองได้นะ และจงกล่าวว่าบางทีพระพระเจ้าของฉันนั้นจะทรงชี้แนะทางที่ถูกต้องที่ใกล้กว่านี้ให้แก่ฉันนะครับก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องขอดุอานะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเราอย่าได้ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอยู่ตลอดเวลานะบางทีเราเราทำแล้วเราทำสำเร็จเราก็มั่นใจว่าที่เราทำสำเร็จเนี่ยเพราะความสามารถของเรา ความเฉลียวฉลาดของเราความเก่งกาจของเราแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ นะครับไม่ใช่เลยเราเนี่ยมีหน้าที่ทำแล้วก็ทำให้สุดความสามารถ นะ มีหน้าที่ทำแต่จะต้องมอบหมายทุกอย่างให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราต้องทำให้สุดความสามารถด้วยความพยายามที่เรามีอยู่นะอย่างต่อเนื่องนะครับอินชาอัลลอฮ์เนี่ยพระองค์ก็จะประทานความสำเร็จให้นะแล้วเมื่อได้รับความสำเร็จนั้นก็จะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับทุกครั้งเลยวันนี้อันนี้ถ้าเราคิดนะครับคิดคำนวณดูนะจากตั้งเราตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนแล้วเราไปทำกิจกรรมในแต่ละวันเนี่ย ก็จะต้องมีการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับจะด้วยการกับการ ซิกรุลลอฮ์การขอดุอาหรือ การละหมาดในให้ตรงตามเวลานะนั้นชีวิตของมุสลิมนะจะต้องผูกพันอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าอยู่ตลอดเวลา นะครับ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับจะลืมสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นเป็น เป็นสิ่งที่พระองค์ได้เตือนเราให้เราได้รู้เอาไว้ว่าเราอย่ากล่าวนะครับสิ่งใดเกี่ยวกับที่ว่าจะทำเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้นะมะรืนจะทำให้พรุ่งนี้จะไปมะรืนจะไปนะอินชาอัลลอฮ์ต้องใช้คำนี้ครับด้วยนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ได้บอกไว้นะครับแล้วก็ใน อายะที่ยี่สิบเก้านะครับ พระองค์บอกอีกนะครับว่าวะกุลฮักกุมิรร็อบบิกุมฟะมันชาอะฟัลยุมินวะมันชาอะฟัล วะมันชาฟัลยุมินวะมันชาฟัลยักฟุรอินนาอัตนาลิซอลิมีนานารอ อะฮาตะบิฮิมสุราดิกุฮาวะอินยัสตะฆีซุยุกาซุบิมาอินกัลมุฮลัสยัสวิลวุญูฮบิซัชราบุวะซาอัตบุรตะฟะกอ อัลลอฮ์บอกว่าจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดสัจธรรมนั้นมาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้า สัจธรรมก็คืออัลอิสลามนี่แหละครับนะ อัลกุรอานนะมาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็จงศรัทธานะ และผู้ใดประสงค์ก็จงปฏิเสธนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้เปิดโอกาสให้เรานั้นได้ ได้ใช้ดุลพินิจได้ใช้ สติปัญญาในการพินิจพิเคราะห์นะครับเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วนะว่าสัจธรรมนั้นนะมาจากพระผู้เป็นเจ้า นะ ท่านรอซูลไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็จงศรัทธานะผู้ใดประสงค์ก็จงปฏิเสธนะ นะอัลลอฮ์บอกว่า แท้จริงเราได้เตรียมไฟนรกไว้สำหรับพวกอธรรมนะอัลลอฮ์ได้เตรียมไว้นะไฟนรกนะสำหรับผู้ที่ปฏิเสธนะคนที่เป็นคนชั่วที่เป็นคนหันหลังให้กับสัจธรรม หันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ได้เตรียมไว้แล้วนะไฟนรกสำหรับผู้ที่อธรรมซึ่งกำแพงของมันนั้นล้อมกรอบพวกเขานะ ก็กำแพงล้อมรอบกรอบไว้นะอ่าแต่ต้องอยู่ในนั้นนะครับจะหนีออกมาไม่ได้เลยนะครับแล้วถ้าพวกเขาขอความช่วยเหลือเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย ก็จะถูกช่วยเหลือนะ เขาร้องขอความช่วยเหลือ ก็จะถูกช่วยเหลือเหมือนกันแต่ช่วยเหลือด้วยอะไรช่วยเหลือด้วยน้ำเสมือนน้ำทองแดงเดือดลวกใบหน้า นะ เหมือนน้ำน้ำทองแดงที่เหลือที่หลอมเหลวเนี่ยลวกลงบนใบหน้าน่ะมันเป็นน้ำดื่มที่ชั่วช้าและเป็นที่พำนักที่เลวร้ายยิ่ง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในนรกสำหรับคนที่เป็นผู้ที่อธรรมคนที่ปฏิเสธสัจธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับ อีกอายะห์หนึ่งนะครับอายะห์ที่สามสิบอัลลอฮฺบอกอย่างนี้นะครับว่าอินนัลลซีนาอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติอินนาลานุฎีอุอัจรมันอะห์ซะนะอามะลานะครับอันแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายนะ อีหม่านศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายทั้งการละหมาดทั้งการบริจาคทั้งการอ่านอัลกุรอานรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการถือศีลอดต่างๆทุกอย่างเนี่ยนะอัลลอฮฺบอกแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายเนี่ยเราจะไม่ให้การตอบแทนของผู้กระทำความดีนั้นสูญหายอย่างแน่นอนนะขอให้เราได้ความมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นที่เรา ยืนหยัดที่เราฟันฝ่าในการทำอามัลอิบาดะห์นะครับต่อสู้กับนัฟซูของเราต่อสู้กับการชักจูงของชัยฏอนมารร้ายต่อสู้กับอารมณ์ฝ่ายต่ำของเราเนี่ยเพื่อที่จะมาตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อจะทำตามพระบัญชาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยตรงนี้แหละนะอัลลอฮฺบอกว่าเราจะไม่ให้การตอบแทนของผู้ทำกระทำความดีนั้นนะสูญหายอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮฺบอกในอายะห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับอุลัยกะละฮุมญันนาตุอาดนินตัจรีมินตะฮติฮิมุลอันฮารุ ยุฮัลลานะฟีฮามินอัซาบิรมินซะฮับวะยัลบะซูนะซิยาบันคุดรมินซุนดุซิวะอิสตับรกิมมุตตะกีนะฟีฮาอะลัลอารออิก เนี่ยมัสวาบุฮัสนัตมุรตะฟะกอนะครับอัลลอฮฺบอกชนเหล่านั้นแหละก็คือผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีนะครับที่เขายืนหยัดเนี่ยกระทำความดีทั้งหลายนี่แหละ อัลลอฮฺบอกสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับสวนสวรรค์ทั้งหลายนั้นเป็นที่พำนักนะนี่คือคำมั่นสัญญาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะได้รับสวนสวรรค์ทั้งหลายนั้นเป็นที่พำนักสวนสวรรค์ก็มีลำน้ำหลายสายหลายหลายสายไหลผ่านในเบื้องล่างของพวกเขาในสวนสวรรค์เนี่ยพวกเขาจะได้ประดับ กำไลทองแล้วก็สวมอาภรณ์สีเขียวอาภรณ์สีเขียวด้วยนะครับที่อัลลอฮฺเตรียมไว้ให้นะครับทำด้วยผ้าไหมละเอียดแล้วก็ผ้าไหมหยาบ ผ้าไหมเนี่ยนะครับในดุนยาเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามสำหรับผู้ชายนะมุสลิมนะผู้ชายมุสลิมีนเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามนะครับแต่เป็นที่อนุมัติสำหรับมุสลิมะหรือผู้หญิงนั่นเองนะครับแต่เราจะได้ไปได้ใช้ก็คือในสวนสวรรค์นะครับเป็นผ้าไหมทั้งเนื้อละเอียดและก็เนื้อหยาบนะแล้วลักษณะที่อยู่เป็นยังไงครับก็มีการนอนเอกเนกกันบนเตียงในสวนสวรรค์นะครับนอนเอกเนกกันสนทนากันนะ ดังนั้นก็จะมีการกล่าวทักทายกันด้วยด้วยสลามนะไม่มีการคุยกันเรื่องไร้สาระนะครับ เราอยากจะได้อะไรก็จะมาให้ได้ทันทีเลยนะครับก็มี สาววัยรุ่นเนี่ยเป็น คู่ครองเป็นผู้รับใช้นะอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมเอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ศรัทธาแล้วก็กระทำความดีนะครับอัลลอฮฺบอกว่าเป็นการตอบแทนที่ยิ่งและเป็นที่พำนักที่ดีเยี่ยมนะเป็นการตอบแทนที่ดียิ่งเลยนะแล้วก็เป็นที่พำนักที่ดีเยี่ยมนี่คือเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับรองเอาไว้แล้ว นะครับรับรองเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติก็คือเราต้องพยายามฟันฝ่าให้ได้นะครับในชีวิตเนี่ยนะครับชีวิตในดุนยานั้นมันเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นเองแล้วก็เป็นบททดสอบของทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นความสุข นะความร่ำรวยนะการมีทรัพย์สินมากมีทรัพย์สมบัติมากอันนี้เป็นการทดสอบนี่นะนะครับหรือความทุกข์ยากความลำบากความ ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นเรื่องการทดสอบเท่านั้นเองที่เรานั้นจะต้องซอบัรอดทนนะล้วนแล้วแต่ว่าใครนะจะได้รับบททดสอบแบบไหนนั่นเองนะครับ เราก็จะต้องซอบัรอดทนแล้วก็ฟันฝ่าผ่านไปให้ได้นะท้ายที่สุดของทุกคนก็คือลมหายใจสุดท้ายในดุนยาเท่านั้นเอง นะครับเมื่อจบชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปอยู่ในอาลัมบารซักนะครับรอการตัดสินรอการ เปิดเผยบันทึกความดีและก็ความชั่วของเราถ้าเรามีความดีมากก็อัลฮัมดุลิลละห์นะก็จะได้รับบันทึกด้วยมือขวานะแต่ถ้ามีความชั่วมากนะก็จะได้รับความบันทึกด้วยมือซ้ายนะอันนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกเราไว้แล้วนั้นอยู่ที่ว่าเรานั้นจะเลือกเส้นทางไหนเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ตระหนักให้มากนะครับถึงคำมั่นสัญญาต่างๆที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะพระองค์บอกสอนเรานะครับเรื่องของการที่เรานั้นจะจะพูดอะไรออกไปนะหรือสัญญิงสัญญาอะไรกับใครออกไปนั้นอย่าลืมนะครับว่าอย่าลืมอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดนะครับ เราก็จะต้องตบท้ายด้วยคำว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับเว้นแต่ว่าพระองค์นั้นทรงประสงค์นะก็จะเป็นไปตามนั้นนะสิ่งที่เราได้คาดคิดได้คาดเดาไว้ในอนาคตจะเป็นวันรุ่งขึ้นหรือจะเป็นวันต่อๆไปก็แล้วแต่นะครับก็ต้องมีคำว่าอินชาอัลลอฮ์ประกอบเข้าไปด้วยนะ เป็นการที่กล่าวด้วยด้วยหัวใจด้วยนะครับพี่น้องรำลึกว่าหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ก็จะเป็นไปตามที่เราคาดคิดจะเป็นไปตามที่เราให้คำมั่นไว้นั่นเองนะครับเว้นแต่จะเป็นอย่างอื่นถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ก็จะเป็นมันก็จะเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นสัจธรรมนะให้เราได้ตอบรับ นะอัลลอฮ์บอกใครก็ตามที่ศรัทธาสัจธรรมนะเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อัลอิสลามนะเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะใครศรัทธาก็จงศรัทธาถ้าใครประสงค์จะปฏิเสธก็ปฏิเสธอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้บังคับใครเลยนะแล้วสิ่งต่างๆที่เราตัดสินใจไปนั่นแหละมันจะเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องไปรับผิดชอบในวันข้างหน้านะไม่มีใครนั้นมารับผิดชอบแทนเราเราต้องรับผิดชอบตัวเองนะสำหรับคนที่ปฏิเสธศรัทธานะปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้แหละครับอ่า ก็อัลลอฮ์ตาเตรียมไว้แล้วนะซึ่งไฟนรกนะซึ่งมันมีกำแพงล้อมรอบ ร้องขอความช่วยเหลือนะก็จะได้รับความช่วยเหลือโดยการเอาน้ำทองแดงเดือดๆราดลงมาบนใบหน้าเขา นะครับมันเป็นเครื่องดื่มที่ชั่วช้าเป็นที่พนักอันเลวร้ายส่วนคนที่ศรัทธาแล้วก็กระทำความดีทั้งหลายนะอีหม่านแล้วก็ทำความดีด้วยนะครับไม่ได้นึกย่อท้อนะเหมือนที่ เราได้รับความรู้ไปนะครับว่าคนที่ในวันอาคิเราะห์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะเอาคนที่ทำความ ชั่ว มากๆเนี่ยนะ ไปไว้ในสวรรค์เอาคนที่ทำความดีมากๆเนี่ยนะไปไว้ในสวรรค์นะแล้วก็จะถามว่าเขาเนี่ยได้ได้ เคยได้รับความยากลำบากมาบ้างไหมนะความทุกข์ความทรมานการทดสอบเขาบอกเขาไม่ได้เคยได้ได้พบกับความทุกข์ยากความลำบากในดุนยาเลยไม่เคยเลยทั้งที่เขาได้รับความทุกข์ยากในดุนยาเนี่ยแต่เขาเป็นคนที่มีอีหม่านเป็นคนที่ตักวาต่ออัลเลาะห์นะครับเมื่อได้ลิ้มรสความสุขในสวรรค์แล้วเขาก็จะลืมเลยนะ ถ้าคนที่ ได้รับคนที่เป็นคนชั่วนะ อัลลอฮ์ก็จะไปจุ่มไว้ในนรกแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ถามว่าเจ้าเคยได้รับความสุขสบายในดุนยาบ้างไหมความสนุกสนานความเพลิดเพลินความเพลิดเพลินเขาบอกเขาไม่เคยได้รับเลยนะเพราะความเจ็บปวดทรมานรุนแรงในนรกทำให้เขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเราไว้ในนะครับนะคนที่ศรัทธาแล้วก็ประกอบคุณงามความดีเนี่ยนะอัลลอฮฺบอกคนเราเนี่ยจะได้รับ การตอบแทนที่ดียิ่งนะครับคือในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลาซึ่งเป็นที่พำนักที่ดีเยี่ยมนั่นเองนะครับก็ขอให้เราทุกคนนะได้อดทนนะครับในการทำความดีนะครับแล้วก็อดทนในการที่จะหลีกห่างจากความชั่วหลีกห่างจากการชี้นำของ ชัยฏอนแล้วก็แล้วก็พ้นจากการตกเป็นทาสของอารมณ์ฝ่ายต่ำนะครับแล้วก็เข้าสู่การ ปฏิบัติอามานิบาดะห์ตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ตอบรับคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์นะเต็มความสามารถของเรานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ที่นี้ครับอะกูลุกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมลีวะละกุมวิซาลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์